วันที่1 กรกฎาคมบ่ได้
ที่1 กรกฎาคม
เดือนนี้เดือนพฤษภาโอ้ยพฤษภาก็จะหมดแล้วโอ้ยไม่ทันหรอก แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันได้มือดีนั่น
อุ้ยมือดีมีทุกวันเงินพร้อมรถพร้อมวันดีเลยไปดูรถ
ต้องบอกถึงใจ
แม่น
ข่อยก็ยังมาก
กระเป๋าเข้าเนาะ
ถามมันเดี๋ยวก่อนว่า
กระเป๋าเงินล้านมานำ วันดีแต่ไม่มีตังก็ออกไม่ได้ แมนบัว
มือดีเท่าเดี๋ยวเขาเอาเลย ไก่
ไปมาข้างหลังเดินไกลนิดหนึ่งพอดีรถมันเพิ่งลงก็ยังไม่ได้เอามา จะปิดได้ไหม ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นป้าบุญมานะป้าบุญมาปการณีจำได้ไหมที่ไปส่งรถวันอาทิตย์อ่ะ ที่ไปส่งรถวันอาทิตย์อ่ะแล้วกลับมาส่งพี่ต่ายคืนที่โชว์รูมวันนี้พาคนมาจอง มาสามสาวทีสเกิร์ต ฝนตกบอตอนออกมา ฝนตกบอ ตก
มาเรียนน้อยๆบางสิมา
ปีนี้ฝนดีทั้งปีเลย
ก็สิบ้านเขาได้บ่แล้วน้ำตัวข้างหน้า
ยังไม่ทันได้หวานเลยของผม
น้ำไหลก่อนแล้ว
บอกไปเจ้าวัดพนาวาบอกว่าบอกว่าหลายวันเป็นหนึ่งคนตัวพากันไปดูว่าป่า
ถ่ายรูปกับลูกค้า นี่ลูกค้าจะดูเป็นตัวนี้ บอลเงินกงามก็บอกว่าอยากได้ X Series X Series ก็มีสีขาวกับสีดำก็บอกแล้วว่ามีสีขาวกับสีดำจะมาสีบอลเงินงามได้จังใด เดี๋ยวหากุญแจโอ้ยทำไมเปื้อนตะลุกเอ้ย เนี่ยมันก็จะเป็นคันนี้แหละเป็นรุ่นนี้ คือมีให้เลือกสีขาวกับสีดำมีสองสีแต่ว่า
ที่นั่นบ่มีเหมือนกัน
บอถ้าสีบอลมันจะเป็นรุ่นแซดรุ่นอย่างยังที่ละ
มันเป็นปีนี้นะของปีนี้
เป็นปีนี้แหละของปีนี้แหละ
เขาก็บอกว่าเอาปีนี้
ใหม่ๆเลยแหละใหม่ๆเลยแหละ อันนี้ก็เพิ่งลงกันใหม่ๆสดๆร้อนๆไม่ต้องกลัวว่ารถจะค้างสต็อก รุ่นเดียวกันเลยป้าจ๋าอันเดียวกันที่เอาไปส่งเลย แซ่บบอเนื้อเมื่อนั่นนะ ก้อย
ก็ได้กินน้ำเพลินมากินเนี่ยตัว
อ้าวเตี๋ยปนายก็ซื้อเนื้อมาเนาะ
อันนี้ป้าว่ากินเนี่ย
ไหนอันนี้เขาจองหมดแล้วพวกนี้เขาจองหมดแล้ว
มันจองมาแล้วล่ะ
สีขาวนู่นก็เพิ่งลงนะคันนู้น
อันนี้ปีไหนนี่
เป็นเหมือนกันเลยแต่ว่ามันคนละรุ่น ไอตัวสีดำที่เราเจ้ามันจะมีสเกิร์ตเห็นไหมตรงนี้แต่ว่า คันนี้มันจะไม่มีหน้ามันจะไม่เหมือนกันนะ คือรุ่นที่เราเจ้ามันจะเป็นรุ่นแต่งพิเศษ เป็นตัว X Series
นี่สีขาวอยู่ใส่แบบ
บ่มี
บ่มี
คือรถมันยังไม่ทันได้มามันไม่มีรถให้ดู
ก่อน
มันต้องจอง แต่ว่าพวกสติกเกอร์อะไรมันก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็แล้วแต่แล้ว
แต่มา
<laughs> คุยกับคนออกแล้ว
แต่มันนี่มันจะเอาเขาสะอาดปานใดเนี่ย
แต่ว่าทรงนั้นได้งามนะ แต่ว่า
ใช่ตัวนี้คือมันมีก็มีพวกชุดสเกิร์ตพวกอะไรมีมาให้เราไม่ต้องไปนั่นไง อืม ถ้ารุ่นนี้สีขาวมันก็จะเป็นขาวแบบนี้ คือ ไอ้คัน X Series สีดำที่เราดูมันก็จะเป็นขาวแบบนี้แหละ ขาวแบบนี้เลย
เออแบบนี้แบบนี้แหละมันงามสีเงินเงินจังซี่น่ะ ส่งไปเบิ่งงานไทย ส่งไปเมืองไทยส่งไปว่าแม่มักสีนี่เจ้าลองว่าบ่งานโอเคนำ อันบ่โอเคก็บ่ต้องลงหั่น ส่งไปให้เบิ่งถ่ายรูปส่งมาให้ลูกเจ้าเบิ่ง
ลองถ่าย
เฮ้ยลูกเจ้าก็ว่ายากมันคือลูกข่อย
นั่นไง บอกแล้วให้คุมลูกให้อยู่
โอ้ย อันคุ้มอยู่แต่ว่าป้าตามใจลูกเนาะเขามักหยังป้าก็เอาเลยเลิกสะดวกจังซี่ล่ะ
โอ้อันนั้นเราตามใจลูกไม่อันนั้นเขาขัดกับลูก
เอา เขาบ่หาเงินเนาะเขาหาเงินรถกับรถเขาเป็นบ่
อ๋อ
อันป้าน่ะออกในนามเขาซื้อเลยนี่เขามาเซ็นให้บ่ได้แม่นบ่คันเขาเซ็นได้นี่
มาออกให้เขาเฉยแต่รถก็ชอบแบบไหนก็ให้แบบนั้น
แม่น เขาเข้าแล้วเขาอย่ามาเป็นของเขาจังได
วิเถ่าจังใด
เข้าแล้ว
เถ่าจังใดยังสาวยังเซ่
เอ้ยหย่องค่ะเนาะ
เอายานบ่ได้ขาย
เป็นยังไงเนี่ยเขาขายมาเขา
เป็นสีแดงสีดำมองได้มอง
สมมุติว่าสีขาวมันก็ตั้งอย่างนั้นหมด
<laughs> มันก็จะเป็นแบบนั้นเลย มันก็จะมีชุดสเกิร์ตมีตัว sport bar มาให้สติ๊กเกอร์มันก็เหมือนกัน
อันนี้เขาแถมมัน แต่ว่าอันจอดอยู่นี่นี่จอดหมดแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้ว
นี่เจ้าของแล้ว แตะมือรอตะมือ
แมน
บ่มีรถเก๋งสิ
รถเก๋งอันยังไม่ทันได้ทำอยู่ ครับกำลังวางโปรเจกต์อยู่
บ่แต่ว่าลูก
อันนี้มันไม่ล่าสุดเลยหมดจัง
ใหม่ล่าสุดเลยครับผม
ทำไมหมดแล้วล่ะ เพราะว่าก็เอาตัวไม่ล่าสุด
อืม
นี่เขาส่งมาแบบนี้เนาะ
แบบนี้รุ่นนี้แต่ว่าเป็นสีขาว คือแบบนี้เลยแบบคันสีดำที่จอดอยู่เลยแต่ว่าเป็นสีขาว
มันเป็นสีขาว
แต่สีขาวมันสิเป็นคือ
อันรูปร่างคือกันเลยเพียงแต่สี ใช่เลยสิ เขาก็ส่งมาก แต่ว่าแม่มักสีนี่ว่ะ
เนี่ยมักสีบอลอันนี้จะเป็นบอลเงิน
เขาอันเขากลับมาแล้วเขาแต่งงานเขาไปขี่กับเมียเขาแล้วเขาบอกแม่นางหนาน้ำดอกเจ้าเยอะไปย่างน้ำเขาหลาย
อันนี้ก็ไปยู่เขาอีกแหละ
ก็สีมันก็แปลกๆว่าจะได้น้องป้าก็ง่ายๆเนาะ
สีขาวมันก็
เจ้าก็จะมาออกขั้นใหม่กับผัวเจ้า ขั้นนี้ก็ของลูกเจ้าเจ้าก็ออกให้เขาไปว่า
ถ้าขาวมันจะเป็นขาวแบบนั้นเลยว่ะจ้ะ
ขาวแบบนั้นเลย
ป้ามาบอกง่ายปานนี้ตัว
บริสุทธิ์ขาวบริสุทธิ์เลยแหละ
ขาวบริสุทธิ์เลย
โอ้ย่ำดำย่ำถือนี่แต่ว่าฉันถือขี้ดินบอกหลอกก็จะบ่หลอกคนไหนแล้วเนาะ
อยากได้ X Series แต่มันก็สีขาวงามงาม
แต่ว่าสีขาวหลังงามโดนน่ะนะ
บ่
แต่พูดถึงก็ถ้าสมมติว่าเขาให้มาเอารุ่นนี้ไปเอารุ่นอื่นจะขัดใจเขาไหมล่ะ
เออ
เขาจะทัดใจเขาว่าติ
มันคนละรุ่นเลยนะ
เขาก็ว่าสีขาวแบบนี้
แต่ว่าถ้าบอกเพื่อนได้ก็บ่มีปัญหาอย่าง
อืม ไอ้เขากระรถเขาเนาะ
แม่น เขาบอกมารุ่นนี้แปลรุ่นเหนือก็จะเครียดอีกแหละ
เทียบอีกละ นี่นะก็จะบอกว่านี่นะเอาแบบนี้เอา
ก็กัน
นี่แหละนี่ตัวนี้แหละตัวที่เราดูนี่แหละ
เถอะ
X Series
อ๋อ
949,000นะเป็นสีขาว
บอก
พอกันก็บ่ข่อยล่ะ
แม่น ถ้าสีดำ 942,000
คันออกจังซี่ผู้ขายก็ได้กินน้ำนะ
อันนี้ 940,000บ่นี่
กิน
อันนี้คือสิหลายกว่า
ไหน กะ
900,000
ถ้าสีขาวราคามันจะเพิ่มถ้าสีขาวราคามันจะเพิ่มจากสีดำ 7,000 สีดำ 942,000 สีขาว
อ๋อ
949,000
อันใดนี่
อ๋อสีขาวมันต้องแพงกว่าสีดำติจังนี่
สีขาวมันจะแพงกว่า
อ๋อมันก็สิพลิกแพงน้ำสีว่ะ
สีมันดีเหมือนกันนั่นล่ะบ่ต้องทำหนังใส่ดอกมันดีเหมือนกันเพียงแต่ว่ากระบวนการในการนั้นมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง
คันสิบ่ให้เบิ่งเนาะ กันตอนมาออกเขาบ่ได้ฟังความเว้าปานนั้นได้เตือน
เนาะ
เว้ามาคนมาคนเดียวข่อยนั่งฟังซื่อๆข่อยบ่ได้โต้แย้งแนวใด
อันนี้เพิ่นเจาะจงมาเอาสีดำเลยเพิ่นบ่ได้บอกแบกเลย
อันนี้หลวงพ่อมันก็ว่าสีนี่ล่ะสีขาวเลย
ข่อยว่านี่ตัว
ถ้าว่าขาวกับสีนี้ สีครีมสีบอล
ของป้าบุญมาเพิ่นตามบัญชาลูกเป๊ะเลยบ่มีคาดเคลื่อน
โอ้ยคนหักลูกเนาะคนบ่เคยขัดใจลูกใจผัว
แม่น
อันนี้ก็อันลูกก็ว่าสีนี่ล่ะนี่ส่งมาให้เบิ่งนี่
อุ้ยคือได้แม่ดีแท้
ดีตัว ผัวก็บ่ได้ตักข้าวใส่ปากว่าเมียป้อน
อุ้ย
ตกลงว่าอยู่ไหนดี
ปานนั้นก็บ่คุ้น
บ่ไม่คูณ
แล้วแม่โทรหา
เขาสิว่าจังได ปานนั้นก็บ่คุ้นเนาะยังไปหาอีอื่นป้อนอีกอยู่
เอาวงเวียนชีวิตแล้วทีนี้เอาเล่าระบายให้ฟังแล้วทีนี้เอา
บ่ให้ฟัง บัดสิว่าเฮ็ด
ลองถามคุณดูลองถามคุณดู
ฮะ บัดสิว่าคือบ่ได้คือปลาดาเห็นแนวไปถามผู้อยู่เฮียนอีกเด้
ก็เดี๋ยวรอลูกค้าแล้วนิดหนึ่ง อยากจะเอาตัว X Series นะตัว X Series ที่เป็นสีขาวแต่ว่าแม่น่ะไม่ชอบสีไม่อยากได้สีขาวอยากได้เป็นพวกสีบอลซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนตัวที่ใกล้เคียงก็คือไม่ ZP ก็เป็นตัว Z นะมันถึงเกรดมันถึงจะใกล้เคียงกับเจ้าตัว X Series
ก็ชอบการกินกะลูก
อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นนะว่าจะเปลี่ยนรุ่นหรือไม่แต่ว่าลูกแจ้งมาว่าให้เอา X Series สีขาว ขาวแบบนี้
เขาว่าหลับเขานอนหลับ ตกลงว่าเขาตัดสินใจสามคนเลยว่าเขาเดี๋ยวสีใดสีนี่ลูกว่าบ่
ว่าจังได
โอ้ยแค่มาสามคนก็ตัดสินใจกันไม่เหมือนกันสักคนละ
โอ้ยบ่ได้ออกความเห็นใส่เพิ่น
สอง เอาตัดออกความเอาอันของป้าบุญมาตัดออกไปกันเหลือสองคนเห็นไหมมาด้วยกันสองคนอีกคนนึงก็บอกสีขาวรุ่นนู้นน่ะสวยแล้ว
แต่สีขาวรุ่นนี้นะงาม
เออเอาโอเคกันนั่นล่ะ
เออได้
เดี๋ยวสีใดแท้แท้นี่
เพราะว่ามันสิบ่ขาวล้วนมันต้องมีแดงแซมแน่
นี่เด้แดงตรงฝากระโปรงนี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ไหนมันมีแบบไหนแดง มีแบบไหน
คิดว่ามันสิมีแดงใส่ตัวนี้
นี
แดง่ใส่นี่
คือมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนี่มันก็จะมีตัว
นี่กับแดงใส่ตัวนี้คือกัน
นั่นแดงตัวนี้
คือบ่มีรูปให้เบิ่งได้ที่นี่
อันนี้กับแดงใส่นี่คือกัน
ก็จะเหมือนนั่นแหละ
บ่เป็นรูปเจ้าคือบ่มีรูปให้เบิ่ง
เดี๋ยวเอารูปให้เบิ้ง
เออ
แล้วก็ตัวนี้กับฝากระโปรงมันก็จะมีลายอย่างนี้ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะเห็นชัด
จังสีมันกับสีแดงจังแดงคิดว่าเด้อนี่ข่อยเออ
อืม เออเบิ่งให้เบิ่งแน่
เดี๋ยวเอารูปให้เบิ้ง
กันว่ามันมีแดงแซม
นั่นแหละ
มันกับบ่ขาวล้วนเด้อมันต้องเออ
นี่จวน ข่อยมาออกรถข่อยว่าได้สังเกตเบิ่งมื้อนี้ได้นี่
เจ้าสังเกตว่า
หน้าแดงๆนี่ข่อยว่าได้เบิ่งเด้
มีความ
ข่อยว่าจัง
ไปฮอดบ้านยังหูดีว่ามันมีเป็นจังซั่นน่ะ
ซี่แหม บัดไปฮอดบ้านน่ะเอา ว่ากูมีเหมือนไล่ๆสิน้ำอยู่ติหน้ากระแดงข่อยว่าสิข่อยก็
มีความรู้สึกมันหลอกขายกันไงไม่รู้
อันใช่แม่นหลอกขายมา บ่ดำแท้แม่เนาะบ่ดำปอด
ดูอะไรเพิ่มอีกไหมหรือว่าจะไปดูราคาเลย
ไปบ่เบิ่งอันบักเบิ่งอันรูปมันอันโตจริงหั่นล่ะ
ตัวจริงมันไม่มีให้ดูแต่ว่า
บ่ตัวอันในรูปเบิ่งว่ามัน
ได้เนี่ยภายในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะเป็นเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนังเป็นแบบนี้เลยมีดำตัดแดงตลอด
แต่ว่าบ่แม่นเกียร์ออโต้
มีแถมหยังแน่นี่
ไม่เกียร์ก็เลยเอาไป
มาเดี๋ยว ถ่ายรูปเนี้ยเอาชูใบจอง 2 3 คน
สามคนบ่
นะ
ไม่ใช่ของน้ำดอก
เย็บนิดนึงโอ้ยมาด้วยกันนี่แหละ ไหนๆก็พาเขามาเป็นหนีแล้ว เย็บไปฝั่งนู้นนิดนึง
เว้าค่ะ
ปะบุญมาเย็บไปฝั่งนี้นิดนึง
โอ้ยเนาะแม่เขาบ่เลยเถิด
มา โอ้ยนี่แหละนะโอเคโอเคอ่ะ มองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2กดไลค์แบบนี้ ครับโอเคครับ1 2 1 2สรุปก็ X Series 4ประตูสีขาว 949,000 บาท
ดีเปียงหันกันฮู้ว่าถือกล้องเว้ากันนำทางมาจากวัดนี่ด่าแล้ว โอ้ยลูกไฟว่าเอ้ยแม่คือคักเป็นแม่พุ่นน่ะ
คนดัง
สมมุติว่านี่ก็สิ